สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่ทุกท่านครับวันนี้มาคุยเรื่องสารป้องกันกำจัดโรคพืชกันนะครับ สารตัวนี้มีชื่อสามัญว่าอิทาบ็อกแซมนะครับ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรหลายท่านอาจจะเคยใช้อยู่นะครับแต่ว่ามันมีไม่กี่บริษัทหรอกที่ผลิตในปัจจุบันนี้ ประมาณสัก2บริษัทนะครับที่ผลิตแล้วก็สารตัวนี้ก็ มีราคาค่อนข้างแพงพอสมควร มาดูกันนะครับว่าอิทาบ็อกแซมเนี่ย ใช้ในการป้องกันกำจัดโรคอะไรได้บ้างและมีคุณสมบัติยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุอาพาธ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดีช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้นะครับท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้ของโรงพยาบาลได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจัน984ดอกจัน00สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละ100 บาททุกเครือข่ายมือถือเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยขอขอบคุณข้อมูลที่จะเล่าต่อไปนี้นะครับมาจากกรมวิชาการเกษตรสารป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับที่จะเล่าในคลิปนี้เป็นการจัดแบ่งกลุ่มสารป้องกันโรคพืชตามกลไกการออกฤทธิ์ซึ่งการแบ่งกลุ่มเนี่ยมันมีแบ่งอยู่ อีกอยู่หลายแบบนะครับแต่วันนี้จะนำเรื่องการแบ่งกลุ่มเนี่ย ตามกลไกการออกฤทธิ์เนี่ยตามที่กรมวิชาการเขาเขียนมานะครับ ก็คำถามอีกคำถามที่จะพบบ่อยประจำที่ผมทำคลิปผมจะถามว่า สารอีทาบ็อกแซมเนี่ยพี่น้องเกษตรกรรู้ไหมจัดอยู่ในกลุ่มที่เท่าไหร่ นะครับถ้าเราจัดอยู่ในกลุ่มสารออกฤทธิ์นะครับ ถามว่า เรารู้ไปทำไมเรื่องพวกนี้นะครับมันมีความจำเป็นคือ ถ้าเราใช้สารซ้ำกลุ่มกันคือสารแต่ละกลุ่มเนี่ยมันจะมีหลายตัวใช่ไหมครับ ถ้าเราใช้สารในกลุ่มเดิม มันจะทำให้เชื้อราเนี่ยดื้อยาได้ง่ายนั่นเองนะครับสารอีทาบ็อกแซมเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่ม B ซึ่งกลุ่ม B นี้พอพ่นลงไปแล้วมันจะเป็นกลไกที่มีผลต่อโครงสร้างของเซลล์และการเคลื่อนย้ายของโปรตีน นะครับก็คือสารกลุ่ม B เนี่ยมันก็จะมีหลายตัว หนึ่งในนั้นก็คือตัวอีทาบ็อกแซม อีทาบ็อกแซมเนี่ยฉีดพ่นไปก็จะมีผลต่อโครงสร้างของเซลล์ของพวกเชื้อราและโปรตีนที่มันเคลื่อนย้ายในเชื้อรานั่นเองนะครับ กลุ่ม B เนี่ยมันไม่ได้มีแต่ตัวอีทาบ็อกแซมนะครับกลุ่ม B เนี่ยมีกลุ่มย่อยทั้งหมด7กลุ่ม นะครับมี B1 B2 B3 B4 B5 B6 B7 นะครับซึ่งกลุ่ม B3 ที่ผมจะพูดวันนี้เนี่ยอีทาบ็อกแซมเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่ม B3 และเลขประจำกลุ่มก็คือเลข22นั่นเองนะครับ เราไปดูข้อมูลนะครับของตัวอีทาบ็อกแซมเนี่ยอีทาบ็อกแซมเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มใหญ่คือกลุ่ม B ซึ่งมีผลต่อโครงสร้างของเซลล์และโปรตีนที่เคลื่อนย้าย และกลุ่มย่อยเป็นกลุ่ม B3 ก็คือพวก tubulin polymerization นะครับ และชื่อสามัญของสารกลุ่มนี้มีอยู่2ตัว สารกลุ่ม B3 เนี่ยมีอยู่2ตัวนะครับ ก็คือ ซอกเอไมด์และอีทาบอกแซมซึ่งซอกเอไมด์เนี่ยบ้านเราก็ไม่ได้นำมาใช้หรอกนะครับก็จะมีแต่ตัวอีทาบอกแซม และที่สำคัญนะครับในข้างขวดที่เราจะเคยซื้อกันเนี่ย เลขของกลุ่มเนี่ยเขาจะเขียนว่ากลุ่มที่ 22 นะครับโดยสารกลุ่มนี้เนี่ยทั้งซอกเอไมด์เนี่ยและกับอีทาบอกแซมเนี่ย มีความเสี่ยงต่อความต้านทานอยู่ในระดับปานกลางถึงสูงนั่นเองนะครับเรามารู้จักอีทาบอกแซมกันแบบลึกๆกันนะครับว่าอีทาบอกแซมเนี่ยคืออะไรอีทาบอกแซมก็คือสารกำจัดเชื้อรา นะครับเราจะไปดูโครงสร้างว่าโครงสร้างมันเป็นยังไงบ้าง ตัวอีทาบอกแซมเนี่ยนะครับตัวนี้เป็นชื่อสามัญของสารบ้านเราเนี่ยนำมาขายเนี่ยจะอยู่สักประมาณสัก 4% เป็นแบบน้ำนะครับเป็นแบบ SC คือแบบน้ำ กลุ่มไทอะโซ คาร์บอกเอไมด์นะครับจัดเป็นกลุ่มที่ 22 ก็เรียกประจำกลุ่ม คุณสมบัติของอีทาบอกแซมเนี่ยเป็นสารป้องกันกำจัดเชื้อราชนิดดูดซึมนะครับออกฤทธิ์ทั้งป้องกันและรักษา นะครับทำให้มันเป็นยาเย็นด้วยทำให้ฉีดได้ทุกช่วงวัย นะครับจะยาเย็นหรือยาร้อนเนี่ยเนาะเราต้องดูว่าบริษัทนั้นเขาแนะนำยังไงบ้างนะครับจะยาเย็นนี้หรือยาร้อนเนี่ยบางทีตัวผสมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นยาเย็นบางทีก็แล้วแต่บริษัทด้วยก็มีเช่นเดียวกันนะครับ กลไกการออกฤทธิ์นะครับ มันจะไปรบกวนการขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศและกระบวนการแบ่งเซลล์ นะครับที่ส่งผลให้แบ่งเซลล์ไม่ได้ คือโดยเชื้อราโดยทั่วไปเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าความจริงมันคือการขยายพันธุ์ของเชื้อราคือ มันแบ่งเซลล์ นะครับมันแบ่งเซลล์ในการเจริญเติบโตของเชื้อรา พอฉีดยาตัวนี้เข้าไปกลุ่ม B เนี่ยกลุ่ม B3 ตัวอีทาบอกแซมเนี่ยนะครับมันจะไป รบกวนการขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศของพวกเชื้อรา ทำให้มันขยายพันธุ์ไม่ได้แล้วมันก็ตายในที่สุดนั่นเองนะครับพี่น้องเกษตรกรเคยเห็นโครงสร้างของอีทาบอกแซมไหมครับอีทาบอกแซมเนี่ย มันจะมีโครงสร้างประกอบด้วยออกซิเจนซัลเฟอร์หรือกำมะถันนั่นเองไนโตรเจนคาร์บอน นะครับอันนี้ก็เป็นโครงสร้างของตัวอีทาบอกแซมนะครับ แล้วตัวอีทาบอกแซมเนี่ยป้องกันกำจัดเชื้อชนิดใดได้บ้าง ตัวอีทาบอกแซมเนี่ยนะครับขอนำข้อมูลนี้มาจากคู่มือกำจัดโรคพืชของกรมวิชาการเกษตรนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะอาจจะกำจัดเชื้ออาจได้มากกว่านี้นะครับแต่ที่ค้นเจอของกรมวิชาการเนี่ยก็จะมีอยู่2ตัวนี้นะครับอยู่ในคู่มือการใช้สารป้องกันจากโรคพืชเนาะ ก็คือเชื้อ Phytophthora infestans นะครับ ก็คือตัวทาบอกแซมเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้นิยมพวก Phytophthora ก็เป็นพวกโรคใบไหม้ต่างๆนะครับ ก็จะใช้อีทาบอกแซมประมาณ 10.40% ที่เป็นน้ำขนาดประมาณ 50-60 ซีซีในการรักษาโรคใบไหม้พวกนี้นะครับ ต่อมาก็คือโรคราน้ำค้างตัวนี้จะเกิดจากเชื้อสาเหตุเชื้อราที่มีชื่อว่า Plasmopara viticola นะครับตัวนี้ก็จะใช้อีทาบอกแซม 10.4% เหมือนกัน ฉีดเนี่ย 20-30 ซีซีนะครับอันนี้เชื้อสาเหตุก็ ตามที่ค้นมาก็จะเห็นอยู่ 2 ตัวนะครับอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้เนาะ ก็คือไฟทอปธอรากับพลาสโมพารานะครับแล้วป้องกันกำจัดโรคอะไรได้บ้าง ตัวอีทาบอกแซมเนี่ยป้องกันกำจัดโรค1ราน้ำค้างนิยมใช้ในพืชตระกูลแตงมะระผักกินใบ ซึ่งเอาง่ายๆช่วงหน้าหนาวๆช่วงนี้มันก็เป็นเยอะเนาะ โรคใบไหม้ในมันฝรั่งแล้วก็พวกมะเขือเทศใช้ทาบอกแซม โรคตากบตาเสือในเผือกในพริกอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ สรุปก็เช่นโรคนี้ก็คือโรคราน้ำค้างโรคใบไหม้โรคตากบพวกนี้เราก็จะใช้กันเยอะนะครับเรามาดูตัวอย่างในท้องตลาดทั่วไปกันบ้างนะครับว่าในท้องตลาดเนี่ยเรา มีราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัว ทาบ็อกซ์ของอีซาบ็อกแซมตัวนี้ขนาด1ลิตรนะครับย้ำนะครับตัวนี้ขนาด1ลิตร ของบริษัทเทพวัฒนานะครับ1ลิตรเนี่ยแพงพอสมควร ก็คือ 1,750 นะครับเขาก็เน้นนะพวกไฟทอปธอราพวก ในทุเรียนโรคราน้ำค้างในแตงอะไรพวกนี้ซึ่งส่วนทุเรียนก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะครับ ถามว่า1ลิตร 1,750 บาทแพงไหม มันเป็นยาเขาเรียกว่าอะไร มันจะมีอยู่2บริษัทที่ผลิตเนาะอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ ชื่อว่าโบคุ้ม โบคุ้มเนี่ยเป็นของ แพลนยูไนเต็ดนะครับพวกนี้กำจัดราน้ำค้างไฟทอปธอราเหมือนกันตาเสือตากบ ตัวนี้ขนาด500ซีซี 1,879 บาทแต่ถ้าเป็น 1,000 ซีซีก็ประมาณสัก 1,600 1,700 ไล่เลี่ยกันแหละเมื่อกี้นะครับ กับตัวของ บริษัทเมื่อกี้นะครับที่เห็นอยู่บริษัทนี้อันนี้เป็นของ เทพวัฒนาหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดหรือแพนยูไนเต็ด ตัวนี้เป็นของแพลนยูไนเต็ดนะครับนี่โบคุ้มกับ ตัวเมื่อกี้นี่นะครับก็ถือว่ามันยังแพงอยู่ถามว่าทำไมมันยังแพง มันมีไม่กี่บริษัทที่นำเข้ามาหรือเป็นลิขสิทธิ์ผมก็ไม่แน่ใจเนาะมันก็เลยแพงเนาะแล้วก็เป็นยาตัวเข้าใหม่ๆพอฉีดแล้วมันไม่ค่อยดื้อยา ถ้าเป็นยาที่เข้ามานานแล้วมันดื้อยาบางทีก็จะราคาต่ำลงมากนะครับ เดี๋ยวไปดูเรื่องการผสมสารป้องกันกำจัดโรคพืชและข้อควรระวังกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องข้อควรระวังในการใช้สารเคมีก่อนนะครับ แต่ผมก็ต้องเตือนย้ำกับพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้ครับว่า ไม่ว่าสารป้องกันกำจัดแมลงกำจัดโรคพืชกำจัดพวกหญ้าที่เป็นศัตรูพืชที่เราคิดว่าเป็นศัตรูพืชเนี่ย สารเคมีทุกชนิดมันเป็นอันตรายนอกจากต่อตัวพืชแล้วสัตว์น้ำแล้วสัตว์ในดินแล้วตัวเราเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะนั้น การใส่ชุดป้องกันการอ่านฉลากก่อนใช้ เป็นสิ่งที่สมควรทำที่สุดนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้ถ้าเป็นน้องเกษตรกรเห็นรายงาน สารเคมีหลายตัวตกค้างส่งไปต่างประเทศเขาก็ตีกลับ นะครับมันก็มีหลายตัว และสิ่งประเด็นสำคัญคือคนทุกวันนี้ป่วยเป็นโรคเบาหวานความดันและโรคฮิตสุดปัจจุบันคือโรคมะเร็งนะครับต้องยอมรับเลยนะครับว่ามันเกิดจากสารเคมีโดยส่วนหนึ่งเป็นองค์ประกอบนะครับย้ำนะครับเกิดจากสารเคมีในส่วนหนึ่งเป็นปัจจัยและองค์ประกอบทำให้เกิดโรคต่างๆเหล่านั้นเพราะฉะนั้นการใช้ ถ้าจะใช้ใช้ด้วยความระมัดระวังถ้าเลือกใช้ได้จะยิ่งดีนะครับถามว่าทำไม เลือกใช้ทำไมผมถึงเอามา พูดเรื่องนี้นะครับต้องขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆใจผมเนี่ยอยากให้พี่น้องเกษตรกรเลิก นะครับแต่ปัญหาคือถ้าไม่เลิกจะทำยังไงทีนี้ ถ้าไม่เลิกก็ต้องใช้ให้มันถูกต้องถูกหลักถูกวิธีเพื่ออะไรครับเพื่อป้องกันเชื้อมันดื้อยาพอดื้อยาปุ๊บใช้ไม่หายก็ต้องซื้อยาเพิ่มเปลืองต้นทุนเข้าไปอีกและนะครับและที่สำคัญคือมันตกค้างในผลผลิตนั่นเองเพราะนั้น ถ้าเลิกไม่ได้แล้วก็ลดถ้าลดได้อีกถ้าจะใช้ก็ต้องใช้ให้ถูกวิธีนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูเรื่องการผสมสารเคมีกันก่อนนะครับตัวนี้เป็นผังผสมสารเคมี ของกรมวิชาการเกษตรนะครับใครอยากได้ตารางตัวนี้นะครับเข้าไปตรงนี้นะครับ Facebook นะครับกลุ่มงานวิจัยการใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชตัวนี้นะครับตัวนี้ที่ผมขีดวงไว้เนี่ย หรือ จะ search ใน Google ก็ได้บอกว่าผังการผสมสารป้องกันกำจัด แมลงกำจัดศัตรูพืชบางชนิด ไม่ได้ทุกตัวนะครับแค่บางชนิดเท่านั้นเองลอง search ดูมีหมดนะครับดาวน์โหลดมาใช้งานกันนะครับ วันนี้เรามาดูเรื่องการ ผสมสารเคมีแต่ย้ำนะครับด้านบนเนี่ยเป็นสารป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืช ซึ่งผมก็พูดไปแล้วนะครับ ด้านล่างนะครับด้านนี้เป็นสารป้องกันกำจัดโรคพืชโอเคไหมครับเนาะ ป้องกันกำจัดโรคพืชแยกนะครับด้านบนเป็นแมลงศัตรูพืชด้านล่างเป็นป้องกันกำจัดโรคพืชที่เราพูดในวันนี้นะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้สำหรับมือใหม่มือเก่าถ้ารู้แล้วก็สามารถผ่านหน้านี้ไปได้นะครับ ถ้าเป็นช่องสีขาวแสดงว่าผสมกันได้ ถ้าเป็นช่องสีน้ำเงินแสดงว่าผสมกันได้แต่ต้องระมัดระวังถ้าช่องสีเขียว อย่าผสมกันจนกว่าจะได้รับคำรับรองจากผู้ผลิตนะครับ ช่องสีม่วงดูรายละเอียดด้านหลังซึ่งจะมีเอกสาร ด้านหลังคือเราสามารถดาวน์โหลดได้นะครับเอกสารพวกนี้ ช่องสีเหลือง ไม่มีความจำเป็นต้องผสมกันโอเคไหมครับ ช่องสีแดงผสมกันไม่ได้คือห้ามผสมเลยถ้าเป็นสีแดง สีเหลืองเนี่ยก็ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไม่จำเป็นต้องผสมกันนะครับถ้าผสมกันบางทีอาจจะเป็นผลร้ายมากกว่าผลดีเนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการผสมสารป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับตัวแรกกันเลยนะครับ ก็คือตัวเบโนมิลตัวนี้นะครับ เบโนมิลจะผสมกับแคปเทนแล้วก็แคปทาฟูนได้ไหมนะครับ เราทำอย่างนี้นะครับชี้ลูกศรลงมาตรงนี้เห็นไหมฮะแคปเทนก็คือช่องนี้มันตัดกันพอดีเลยตัดกันช่องไหนครับ ตัดกันตรงช่องสีม่วงคือหมายเลข10 สีม่วงคืออะไรครับให้ดูรายละเอียดด้านหลัง มันจะมีในคู่มือ การผสมสารป้องกันกำจัดโรคพืชไปโหลดคู่มือมาก็ได้นะครับอยู่ที่สำนักวิจัยอารักขาพืชกรมวิชาการเกษตร ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาถ้าจะผสมนะครับเบโนมิลตัวนี้ ลากลงมาตรงนี้นะครับเบโนมิลเนี่ยตรงนี้ ผสมอะไรได้บ้าง ถ้าเป็นช่องสีขาวผสมเลยครับ คลอโรทาโรนิลได้ เบโนมิลนะครับ ต่อมาช่องนี้ถูกกับตัวไหน ถูกเมทาเล็กซิลเพราะนั้นเบโนมิล กับเมทาเล็กซิลผสมกันได้เพราะมันตัดกันบริเวณช่องสีขาวเห็นไหมฮะ ต่อมานะครับ เบโนมิลผสมอะไรได้บ้างผสมตัวไหนครับ ช่องนี้นะ มาด้านนี้ เบโนมิลผสมกับ ไตรอะดิมิฟอนได้ โอเคไหมครับอันนี้คือวิธีดู ตัวแรกตัวที่2ที่ใช้กันเยอะเป็นตัวเมทาเล็กซิลเนาะตัวนี้เนาะ เมทาเล็กซิลผสมอะไรได้บ้าง นะครับตรงนั้นเราก็ลากเมทาเล็กซิลลงมาเลย ลากแนวดิ่งลงไปเนี่ยมันผสมได้คือ1อะไรครับ ตัวนี้ ตัวอะไรครับเนี่ยช่องแรกเป็นสีขาวตัดกัน คือตัวคาร์เบนดาซิม เมทาเล็กซิลผสมกับคาร์เบนดาซิมได้ ตัวที่2ตัวไหนครับ ตัวนี้ โอเค เมทาเล็กซิลผสมกับกำมะถันผงได้ แต่จริงๆผมแนะนำเนาะกำมะถันผงเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราไม่ควรผสมหรอกเพราะว่าตัวกำมะถันผงเนี่ยมันร้อน นะครับมันร้อนกูก็ผสมมากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการใบไหม้ได้แต่ในตารางนี้เนี่ยเขาบอกว่าผสมได้เนาะ โอเคนะครับ เมทาเล็กซิลกับซัลเฟอร์เนี่ยผสมได้แต่ต้องระมัดระวังเรื่องอัตราด้วยนะครับ ตัวต่อมาผมจะหาตัวโคโลทาโลนิลดีกว่า ผสมได้เยอะดีตัวนี้นะครับโคโลทาโลนิล ผสมตัวไหนบ้างเราก็ลากลงมา นี่ครับ แล้วก็หาจุดตัดสีขาวช่องนี้ผสมกับอะไรครับ คลอโรทาโลนิลผสมกับไอโพเดโอนได้ช่องนี้ล่ะ ผสมกับเมทาเล็กซิลได้ช่องนี้ล่ะ ผสมกับเมนโคเซปกับไทแรมได้ช่องนี้ ผสมกับคาร์เบนดาซิมได้ช่องนี้ ผสมกับ Bordeaux mixture ได้ ช่องนี้ผสมกับไตรอะดิเมฟอนได้คลอโรทาโลนิลนะ ช่องนี้ตัดกับอะไรกำมะถันเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินหมายความว่าอะไรครับ ผสมกันได้แต่ต้องระมัดระวัง โอเคไหมครับ ถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยเลี่ยงได้ก็เลี่ยงอ่ะพูดง่ายๆพี่น้องเกษตรกรนะเลี่ยงได้ก็เลี่ยงถ้าเป็นสีน้ำเงิน คือถ้าแค่ให้ผสมก็ได้เนี่ยขอเป็นสีขาวแล้วกันเนาะ ขอเป็นสีขาวอย่างอื่นก็เลี่ยงไปแล้วก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีการไม่เข้าใจเนี่ยก็จะทำให้พืชเราเสียหายได้ ทีนี้ ดูตัวผสมได้ไปแล้วมาดูตัวผสมไม่ได้ อะไรครับ มันก็มีสีเหลืองที่ไม่จำเป็นต้องผสมกันกับสีแดงผสมไม่ได้เลยมาดูสีแดงนะครับ สีแดงผสมไม่ได้เลยก็คือเอาตัวนี้แล้วกัน ตัวเบโนมิล ตัวแรกเลยนะครับ ลากลงมา ช่องสีแดงเนี่ยเห็นไหมช่องสีแดง มันตัดกันตรงนี้ ช่องตรงนี้สีแดงแดง เบโนมิลห้ามผสมกันอะไรครับ copper oxychloride อันนี้ห้ามผสมกันเลยนะ ผสมกันแล้วอันตรายนะครับ ตัวที่2เบโนมิลห้ามผสมกันอะไรครับ ตัวนี้ช่องสีแดง ห้ามผสมกับ Bordeaux mixture โอเคไหมครับ อันนี้ตัวแรกนะ ตัวต่อมาห้ามผสม สมมติว่า copper oxychloride ตัวนี้ห้ามผสมกับตัวไหนบ้าง ก็ลากลงมามีช่องแดงช่องหนึ่งเห็นไหมครับตรงนี้ ก็ลากออกไปด้านขวาเห็นไหม คือห้ามผสมคาร์เบนดาซิม เพราะนั้น copper oxychloride กับคาร์เบนดาซิมห้ามผสมกันเด็ดขาดนะครับ ตัว อะไรนะตัว Bordeaux mixture ห้ามผสมกับอะไรบ้าง ตัวแรกแล้วก็คือคาร์เบนดาซิมใช่ไหมครับ ตัวที่ 2 ห้ามผสมกับแมนโคเซป มันตรงกันเห็นไหมฮะ ตัวที่3 Bordeaux mixture ห้ามผสมกับกำมะถันผง นะครับ เพราะนั้นเวลาลากเนี่ย ลากด้านนี้มา ด้านนี้มา มันจะได้ถูกช่องแดงพอดีเห็นไหมครับ Bordeaux mixture เนี่ยห้ามผสมกับแมนโคเซปคาร์เบนดาซิม แล้วก็กำมะถันห้ามเด็ดขาดนะครับ อันนี้ช่องเหลืองไม่จำเป็นต้องผสมกันทีนี้ เอาตัวอย่างแคปเทนตรงนี้เนาะ ลากลงมา แล้วก็ลากด้านซ้ายเอาช่องเหลืองออกมาด้านขวาเห็นไหม มันถูกสารใน แคปเทนแคปทาฟูนห้ามผสมกับ ออกซิคอปเปอร์คลอไรด์คือไม่ใช่ห้ามหรอก ไม่จำเป็นต้องผสมกัน แล้วแคปเทนกับตัวไหนอีกกับไอโปรไดโอนเห็นไหมฮะ ห้ามผสมกัน เนาะแล้วก็ตัวใน สีเขียวอันนี้หมายความว่าไง เห็นไหมฮะสีเขียวมีอยู่ช่องหนึ่งสีเขียวก็หมายความว่า อย่าผสมกันจนกว่าจะได้รับรองจากผู้ผลิต หมายความว่า แคปเทนกับแคปทาฟูนถ้าจะผสมกันเนี่ยกับกำมะถันเนี่ยเป็นสีเขียวช่องนี้ ต้องไปถามเซลแมนหรือบริษัทก่อนว่าผสมกันได้ไหม นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญครับนี่ก็เป็นเรื่องการพังผสมสารเคมีที่มาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ก็ดูไม่ยากเนาะลากๆตัดๆไปไปมาๆแล้วก็รู้ว่ามันตรงกับตัวไหนกับตัวไหน ตรงกับสีไหนก็มาดูด้านบนเนี่ยนะครับอย่างไรก็ฝากไว้ด้วยนะครับ การผสมสารเคมีเนี่ย ถ้ามีความรู้ในการผสมฤทธิ์ของยาก็จะ มีประสิทธิภาพมากพอสมควร แต่ถ้าผสมไม่เป็นฤทธิ์ของยาก็จะเสื่อมลง ถามว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้น ที่เขาห้ามผสมกันเนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็ทราบเนาะ แต่พวกช่องแดงๆเหลืองๆเนี่ย คือผสมกันแล้วนะประสิทธิภาพมันจะลดลง บางทีมันตกตะกอนบางทีนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับ คือฉีดไปแล้วมันก็ไม่ได้ผล แต่ถ้ามันเป็นช่องสีขาวเนี่ยผสมกันมันก็เสริมฤทธิ์กัน ฉีดไปแล้วก็มันก็ได้ผลดี เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะผสมสารเคมีแล้วก็ต้องรู้ว่าตัวไหนผสมกับตัวไหนได้บ้างนะครับ ถ้าไม่มีในตารางนี้ก็ถามเซลแมนว่าตัวนี้ตัวนี้ผสมกันได้ไหมหรือถามคนขายเขาก็น่าจะรู้ก็น่าจะทราบอยู่นะครับ คราวนี้ก็เป็นการผสมสารเคมีที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับสารป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสารป้องกันกำจัดโรคพืชที่มีชื่อสามัญว่าอีทาบอกแซมนะครับ อีทาบอกแซมเนี่ยเราก็จะใช้กำจัดโรคราน้ำค้าง โรคใบไหม้เช่นโรคใบไหม้ทุเรียนใบไหม้ในพืชต่างๆนะครับโรคจุดใบเปื้อนเหลืองอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับตัวอีทาบอกแซม จะอยู่ในกลุ่ม B นะครับอีทาบอกแซม จะอยู่ในกลุ่ม B กลุ่มย่อย B3 ยังไงก็ ระมัดระวังเรื่องการใช้สารเคมีนะครับเพราะว่า ไม่ว่าสารเคมีตัวไหนก็ตามมันก็จะเป็นพิษต่อสภาพแวดล้อมและคนผู้ฉีดพ่นเหมือนกันหมดนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ประโยชน์กับพี่น้องสก่อนไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดกันไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยหลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันทีผู้รำทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันเป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้น อยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้าหลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบุพารามจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะ เมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลสที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ท่านเขมานันทะสุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยก็พี่น้องศิษย์เก่าทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ